สวัสดีครับ วันนี้ผมมีรถสวยๆมาให้คุณได้ชมอีกแล้วนะครับ กว้างๆนั่งสบายๆภายในแบบ VIP ต้องคันนี้เลยครับนิสสันอเมร่านะครับผม ประหยัดน้ำมันนะครับ เครดิตดีนะครับคันนี้ผ่อนเพียง 3,000 กว่าบาทนะครับนิสสันอเมร่า E Sport Tech ปี 2016 นะครับ รถเดิมๆเลยนะครับ 81,000 โลครับ แม็กเดิมยางใหม่ๆนะครับเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องครับ สะอาดสะอ้านแบบนี้เลยนะครับมือเดียวในเล่มนะครับคันนี้ตั้งแต่ป้ายแดงมาเลยครับเพจอยู่ครบนะฮะ พาไปดูด้านในก่อนนะครับ เป็นเบาะหนังครับ เป็น CD MP3 นะครับ USB นะครับ ABS Airbag 81,373 โลนะครับ กว้างจริงๆครับ ดูด้านหลังครับ โอ้เหยียดขาได้ยาวๆเลยนะครับสบายๆพร้อมเท้าแขนหลังนะครับ นี่ไงเดินทางไกลๆสบายๆประหยัดน้ำมันนะครับ บอกให้เลยว่าตัวนี้ประหยัดน้ำมันมาก แม็กสวยๆยางใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับผมปี 2016 นะครับ พาไปดูด้านท้าย เซ็นเซอร์กันชนหลังครับเซ็นเซอร์นะครับ โอ้โหกว้างนั่งสบายจริงๆนะครับลึกๆแบบนี้เลย ย้ำอีกทีนะครับคันนี้เครดิตดีผ่อน 3,000 กว่าบาทนะครับนิสสันอเมร่า 1.2 E Sport Tech ปี 2016 นะครับ สีดำเงาแบบนี้ดุๆแบบนี้เลยนะครับราคาอยู่ที่ 198,000 บาทนะครับ เห็นไหมครับจะบอกเราว่า Sport Tech นะครับผมทะเบียนสวยด้วยนะครับผม ใครที่สนใจนะครับ ผ่อนสบายๆคันนี้ 3,000 กว่าบาทถ้าเครดิตดีนะครับโทรนะครับ 0957401229 นะครับ ID Line UTBP นะครับ ขับดีมากนะครับผมการันตีให้เลยนะครับผมรับประกันหลังการขายให้ด้วยครับทั้งเครื่องยนต์และเกียร์เลยครับ ขอจบการรายงานรถคันนี้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ